มี เต้าเจี้ยว ตามด้วยน้ำส้มสายชู ตามด้วยน้ำตาลทราย เล็กน้อย แล้วก็ใส่กระเทียมสับกับพริกขี้หนู ขออนุญาตสับเพิ่มให้ละเอียดนิดนึง กระเทียมสับ ขิงซอย พริกขี้หนู ต้นหอมขึ้นช่ายนิดหน่อย ก็เป็นได้ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวกินกับข้าวต้มปลาของเราสำหรับเช้านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย